เอาแล้ว สปายอัดคลิปประกาศกร้าวเตือนชาวเน็ตเรื่องนี้ โดนเข้าใจผิดจนเกิดดราม่าและทัวร์ลงสนั่นสำหรับ อุงเอิง และสปาย เอส พี ดี โน ศูนย์จุดหนึ่ง ที่ทั้งคู่ออกมายืนยันว่ายังไม่ได้เปิดตัวคบกันอย่างที่ทุกคนเข้าใจ และหนุ่มสปายเผย ตนบอกมานานแล้วว่ามีคนคุยอยู่ซึ่งก็กำลังคุยคุยกันไม่ได้คบ ล่าสุดหนุ่มสปายได้เปิดใจชี้แจงอีกครั้งผ่าน TikTok แอท สไปเดอร์ เอส พี ดี บอกว่า สวัสดีครับ ผมจะมาชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นออกไปมากมายและทำให้หลายคนเข้าใจผิด ประเด็นแรกเลยคือ หนึ่ง อุงเอิงไม่ใช่มือที่สาม สอง อุงเอิงไม่ใช่เด็กเก่าในบริษัทของผม อยากจะชี้แจงประเด็นให้ถูกต้อง ซึ่งมีหลายคนเข้าใจผิดและหลังต่อจากนี้ถ้าใครมาคอมเมนต์เสียหาย ทางลบบิดเบือนความจริงหรือเป็นข่าวเท็จในทุกช่องทางเด็กในสังกัดผม ผมต้องขอดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ